ก็หลังจาก จบภารกิจ เช้าเช้าเราก็มานั่งเฝ้าแผง นี่แหละค่ะ วิธีแม่ค้าลอตเตอรี่ เช้าวันพระวันนี้นะคะ เช้าเช้าวันพระค่ะ หกโมงเช้าวันนี้ วิถีแม่ค้าลอตเตอรี่นะคะ วันนี้วันพระ เราก็มา ที่วัดนะคะ ก่อนเรา พอเราตั้งแผงเสร็จ เดี๋ยวเราไปหา ของใส่บาตรกันดีกว่า บรรยากาศหกโมงยังมืดๆอยู่ไม่รู้ว่าแม่ค้ามีอะไรขายมั่ง เราไปดูกัน มืดมืดเลย หกโมงนี่ยังมืดอยู่เลยเนาะ มองไม่เห็นเลยเนี่ยว่ามีอะไรมั่งอันนี้แกงอะไรอ่ะ
แกงขี้เหล็กมันไม่ตักเลย
อันนี้แกง
ต้มแกงอันนั้นผัดพริกมะกอกับหมู
เอาอันนี้ เอาข้าวเอาน้ำ ก่อน เอาค่ะแม่ค้ามาแต่เช้า บรรยากาศหกโมงเช้านะคะ ได้ของใส่บาตรแล้ว
วันนี้มีเปียกปูน
ไปซื้อขนม
เปียกปูน
สั้นดีกว่า
นึ่งไปหมดจะได้ขี้เกียจนึ่ง <laughs> พอนึ่งชุดเดียว
โฆษณาจ้ะ
หนึ่งชุดเดียวสองซึ้งก็ไม่เอาด้วยได้ขี้เกียจ
เอาไม่แกงมารุมแล้วเหรอ
อุ้ยเช้า เทียมนะเนี่ยกะไม่เดินก็ขายเนี่ยจะแกงก็ขายอุ้ย ไอ้มือเลยเหลือไส้เดียว <laughs> อยากทำแต่ป้าน่าจะทำไอ้นี่ละฟักทองแต่นมมันไม่ต้องดันนะ
อืมเราได้ของเนี่ยจะไปใส่บาตรกัน นะคะเราไปใส่บาตรกันนะคะ ใส่บาตร กันนะคะ ห้าสิบบาท ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ มาทำบุญปัจจัยข้างบนนะคะ อันนี้ยายๆด้วย ชำระหนี้สงฆ์ค่ะ สาธุ อันนี้จะกินอะไรอะ <laughs> นี่ค่ะ กินอะไรวันนี้ กินหมูปิ้งดีกว่านะวันนี้มีหมูปิ้งให้กิน <laughs> นี่ค่ะอาหารคนอาหารหมาหมูมา เอาหมู นี่แหละค่ะ ซื้อมาคนไม่ได้กินหรอก แย่งฉันกินหมด